สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธร ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องพระนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับ เรามา เรามาชมนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะเป็นสิ่งที่ผมอยากดูนะ เพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ กระดาษสานะครับเนาะนี่นะครับ กระดาษสาเลี่ยมเก่านะนี่เพื่อนพี่ดูนะครับ นี่นะครับ นะเลี่ยมเก่าเลยนะกระดาษสานะครับเนาะ ก็ด้วยความสงสัยนะครับเนาะว่าข้างในคืออะไรนะครับเนาะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาระเบิดกรอบดูกันนะ นะครับ ก็ ชิ้นนี้นะครับเนาะชิ้นนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องรางแล้วกันนะนะครับ ก็อยู่กับผมมานานแล้วนะครับเนาะ อยู่กับผมมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วผมก็เอาไปห้อย ไปห้อยพวงกุญแจรถนะครับ อยู่ประมาณสองปีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ อยู่ประมาณสองปีนะครับ ที่ผมใช้นะครับเนาะ แล้ววันนี้ที่ผมมาจะมาระเบิดกรอบก็เพราะว่านะครับ ผมได้ <laughs> ผมได้ชิ้นใหม่มานะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะนะครับ ผมได้ชิ้นใหม่มานะครับ นี่ นี่นะครับ เป็นลูกอมนะครับ ของหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะนะครับเนาะผมได้ชิ้นใหม่มาแล้วก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยต้องถอดออกนะนะครับ นี่นะครับเนาะ ผมก็เลยต้องถอดออกก็ ตอนถอดออกนะครับเนาะด้วยความที่สงสัยมานานแล้วนะครับเนาะก็พอดีเลยวันนี้นะครับเนาะ ก็เลยมาทำคลิปนะครับ ระเบิดกรอบนะครับ ดูกันว่าไอ้ข้างในกระดาษสาเนี่ยเก่าๆเนี่ยนะครับเนาะ คืออะไรคือผ้ายันหรือคืออะไรนะนะครับเนาะ นะครับ ก็ ทำไมผมถึง เก็บไว้นานแล้วนะครับผมนะก็สมัยก่อนนะครับเนาะหลักการเล่นพระของผมนะครับ ผมก็จะเข้าแบบตามบ้านนะเพื่อนๆนะครับเนาะเช่าพระมาก็ได้มาถุงนึงอะไรอย่างนี้นะครับเนาะถุงนึงคือประมาณเหมานั่นแหละเพื่อนพี่นะครับเนาะ เหมานั่นแหละครับนะครับ พอได้ถุงนึงนะครับ ผมขาย คือขายไม่หมดหรอกขายไปแล้วมันก็แบบ คืนทุนทุนคืนมาหรือว่าก็เกินทุนมานิดหน่อยนะครับ คือข้ามทุนนะครับเนาะ แล้วที่เหลือผมก็เก็บนะครับ เก็บแบบถุงๆอย่างนั้นแหละนะครับก็เก็บมันทำให้ผมมีพระเยอะไงครับนะครับที่มาลงคลิปมาทำ YouTube อะนะครับก็พระเก่าๆทั้งนั้นแหละที่ที่ที่เคยแบบสมัยก่อนนะครับเนาะ ที่สมัยออกล่าอาณานิคมนะครับ สมัยก่อนนะครับเนาะเพราะผมทำงานเป็นเซลล์ครับผมมีเงินเดือนประจำนะครับเนาะก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับเนาะเป็นเซลล์นะนะครับเพื่อนๆพี่เป็นเซลล์ก็น่าจะรู้นะนะครับ มันก็ประมาณนี้แหละนะครับเนาะเป็นเซลล์เครดิตอะนะครับเนาะ มันก็จะมี เงินเดือนนะครับเนาะคอมมิชชั่นค่าเสื่อมค่าน้ำมันรถค่าอันนู่นอันนี้มันจะมีจุกจิกนะครับผมนะมันก็สามหมื่นสี่หมื่นมันก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ มันก็เลยอยู่ได้นะครับเล่นพระก็คือ เรา ชอบเราส่องนะนะครับซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปมันก็ได้วิชานะครับผมนะก็เป็นชิ้นหนึ่งที่อยู่ในประเภทนั้นนะนะครับที่มาเป็นถุงแล้วก็ขายชิ้นอื่นข้ามทุนไปแล้วก็เก็บนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับในการเล่นพระสมัยก่อนผมนะครับก็เลยมีพระที่มาลงคลิปทำอะไรเยอะแยะก็พระเก็บๆทั้งนั้นแหละมันไม่มีทำเนาะ นะครับเก็บๆแต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนครอบครัวนะครับผมนะเพราะเขา เขาก็หมุนของเขาเองอะนะเพื่อนพี่นะครับเนาะนะครับ ก็มาเพื่อนพี่นะครับ เออนี่นะครับเนาะ ลูกอมหลวงพ่อโอดนะครับนะอวดหน่อยนะครับผม พวกกันแบกมาให้นะครับนี่ นี่นะครับเนาะ นี่ดูเก่าๆเลยนะครับ หลวงพ่อโอดนะครับ ท่านเก่งนะครับผมนะท่านเก่งนะครับนะ แล้วลูกอมท่านนะครับมีสูตรมาจากอาจารย์ท่านนะวันนี้นะครับเนาะ ที่แบบเป็นสูตรเฉพาะนะครับเนาะของท่านนะลูกอมท่านนะครับถ้าหาใช้มาได้นะครับ มวลสารนี่สุดยอดมากเลยนะวันนี้นะครับเนาะนะครับเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวถ้าพวกเขามีเวลาแล้วเราค่อยมา มาดูกันคลิปคลิปหลังนะเพื่อนพี่นะครับก็คือของดีอ่ะ ท่านดีตั้งแต่มวลสารเลยนะครับเนาะ เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็อาจารย์ท่านนี่ เก่งนะครับผมนะนะครับนี่ครับหลวงพ่อโอดนะครับเนาะ ก็เลยเอามาร้อยแล้วองค์นี้ก็เลย ชิ้นนี้ก็เลยถอดนะครับ มาเพื่อนพี่นะครับเอา ก่อนจะมาเริ่มทำการแกะนะครับมา มาดูกันก่อนนะครับ นี่นะครับเนาะ นี่นะเพื่อนพี่นะ เป็นกระดาษสานะเพื่อนพี่นะเห็นไหมครับ กระดาษสาเลี่ยมเก่านะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับเนาะว่าข้างในมียันหรืออะไรคืออะไรนะนะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับก็ได้มาจากบ้านคนนะครับผมสมัยก่อนนะครับเนาะก็เห็นเก่าดีเลี่ยมเก่าดีกระดาษสาอะไรก็กระดาษสายุคเก่านะไม่ว่านี่นะเห็นไหมครับ ก็เลยเออร้อยพวงกุญแจรถไปใช้นะครับผมนะมา แกะได้ไหมพี่นะ ผมก็ ส่วนตัวนะผมแกะไม่ค่อยเก่งนะไม่ค่อยถนัดเรื่องแกะเท่าไหร่นะพี่นะ เดี๋ยว นะครับ ค่อยๆนะพี่นะเนาะผมไม่ชำนาญนะ ในเรื่องแกะ อะไรอย่างนี้นะครับ พระนะครับผมไม่กล้าแกะเลยนะคุณพี่ยิ่งพระผงเนี่ยโอ้โห เวลาจะแกะทีนะครับต้องไปร้านนะคุณพี่นะผมไม่ชำนาญเลยนะครับ มือ มือไม่เบาแล้วก็ใจไม่นิ่งด้วยนะครับผมนะอารมณ์แบบ ใช้แรงนะคุณพี่นะไม่ได้ ไม่ได้ชำนาญนะคุณพี่นะครับ ก็เวลามาเดิมๆอย่างนี้นะครับถ้าสมัยก่อนถ้าผมบ้าขายนะผมก็จะขายไปอย่างเงี้ย ขายแบบเดิมๆไปอย่างนี้ถ้าถ้าถ้าจะขายนะครับถ้าใช้ก็ใช้แบบอย่างนี้แหละนะครับไม่ค่อยจะแบบ อยากแกะดูนะครับเนาะ แต่อันนี้พอดีมีชิ้นใหม่แล้วนะครับเนาะก็อ่ะ ก็ก่อนจะแบบ ไอ้นี่ก็มาแกะดูกันนะนะครับ มาดูดิ กระดาษสาเก่าเนี่ยข้างในคืออะไรนะครับ ใกล้แล้วนี่ โอเค ปึ๊บมาแล้วมาแล้ว นี่ มาดูสิครับมีผ้ายันไหม หรือคืออะไร นะครับ อย่าบอกนะห่อ ห่อกระดูก แบบหุ้มอัฐิไว้เหรอ หุ้มแบบอะไรนะเขาเรียกกระดูกอะไร อ๋อเป็นยันมันด้วยพี่นะครับ นี่ครับ ผ้ายันเหมือน อะไรเนี่ย แป๊บนึงนะพี่ เป็นยันครับ อะไรอะครับ เดี๋ยวนะ มองไม่ออกครับพี่ปึ๊บ คืออะไรอะครับเดี๋ยว โอ้กระดาษก็กรอบเหลือเกินนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว คืออะไรครับผ้ายันเลยครับเดี๋ยว ยันนะเนี่ยนะเป็นแบบนี้นะเนี่ย เหมือนเขียนด้วยนะนะครับ เหมือนเขียนนะครับไม่ได้ปั๊มนะนะครับแต่ผม มองไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมขอส่องหน่อยนะเดี๋ยว เขียนนะพี่นะครับไม่ใช่ปั๊มนะนะครับเขียน นะครับเป็น อารมณ์พู่กันด้วยนะนะครับเนาะเพราะเส้นลายเส้นใหญ่นะครับเห็นไหมครับ ลายเส้นใหญ่ลายเส้นเล็กนะครับเนาะเนี่ย เห็นนะครับ เหมือนพู่กันนะครับพู่กันเขียนนะครับเนาะ พู่กันเหรอ พู่กันก็ต้องเป็นของ สายจีนเลยครับเนาะสายเทพไหม ถ้าพู่กันก็ต้องไปทางนั้นนะนะครับผมนะถ้าเป็นคน ถ้าเป็นสายไทยก็ต้องเป็น ดินสอนะเพื่อนๆนะเนาะจานโบราณนะเนาะครับจะเป็นดินสอเป็นพวก ปากกานะครับเนาะถ้าเป็นหมึกพวกคูบวังอะไรเงี้ยยุคปลายๆนะครับเนาะถ้าเป็นยุคต้นๆก็จะเป็น ดินสอนะครับเนาะดินสอถ่านเก่าๆนะครับเนาะ แต่อันนี้เป็นลายเส้นเหมือนผู้กันนะครับ เนี่ย เอ๊ะไม่ใช่ภาษาจีนด้วยเลยนะเพื่อนๆเนี่ยรูตวัดนะครับเออ อ่ะเพื่อนๆพี่ดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวส่องดูนะเพื่อนๆนะจะเห็นอะไรไหมผมก็ไม่รู้อ่ะ ผู้กันครับเพื่อนๆนะครับ ผู้กันนะครับเขียนกระดาษสานะครับเนาะ แล้วเขาก็ตั้งใจเลี่ยมใช้ดีจังนะเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับ ตอนนี้ก็อ่ะ ไปหาที่กันละนะครับเนาะ เออผู้กันนะครับเป็นยันเป็น ภาษาจีนนะครับเนาะเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ รอยตวัดนะครับเหมือนภาษาจีนนะนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ โอ้กรอบนะครับพี่นะครับเห็นไหมครับ กรอบนะครับเก่านะครับผม น่าจะสายจีนนะครับสายจีนนะครับผมนะนะครับ นี่นะ <laughs> นะครับเนาะก็ อ่ะเพื่อนพี่นะครับเนาะ เออจริงๆด้วยนี่ข้างหลังเลยนะเพื่อนพี่นะครับเนาะนี่ นี่ครับภาษาจีนจริงๆนะครับเนาะนี่ มีกำกับด้วยนะนะครับ ภาษาจีนนะครับเนาะจริงๆด้วย นะครับ สายจีนนะครับสายสายจีนนะครับเนาะ อืม นี่หน้านะครับเขา แหมพับเลี่ยมซะแบบ ใช้จนแบบ เลี่ยมเก่านะครับเนาะนะครับ เขาคงจะแบบไปได้มานะเพื่อนๆนะเนาะที่มาดีนะครับเนาะที่มาดีเขาก็เลยเลี่ยมใช้นะครับเนาะของคนโบราณนะครับเนาะ ดูความกรอบความเก่าเพื่อนๆนะนะครับ พับนิดหนึ่งครับเดี๋ยว ดูชัดๆนะเพื่อนๆเนี่ยโอ้กรอบจัดนะครับ นี่นะนะครับเนาะ ภาษาจีนครับแน่นอนครับผู้กันนะครับผมนะ ก็ สายนั้นก็ ยุคนั้นใครนะครับเก่าๆอย่างนี้หน่อยดูกระดาษสาหน่อยนะเพื่อนๆนะ ดูนะครับเพื่อนๆนะความเก่าของกระดาษสานะครับนะ แล้วก็ สายจีนนะครับเนาะ อาแปะเลยเพื่อนๆพี่นะครับใช่ไหมครับ สายจีนดังๆยุคเก่าก็อาแปะ อาแปะนะครับเนาะ นะครับ ก็ไม่รู้นะครับเนาะผมเดานะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะผมเดานะครับเนาะว่าผมอ่านภาษาจีนไม่ออกนะครับเนาะ ถ้าเพื่อนๆพี่ท่านใดที่ ชำนาญสายนี้ก็เม้นพูดคุยกันได้นะครับแนะนำกันนะครับผมนะครับนะครับ นี่นะครับเนาะโอเคนะครับหายข้องใจแล้วผมนะครับ แต่ก็ ไม่รู้ว่า คืออะไรก็เลี่ยมใช้กับรถมาสองปีนะนะครับพี่ๆนะเพราะดูที่ความเก่าแล้วก็ ที่มาดีนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับเนาะได้มาได้มาจากบ้านคนแล้วเจ้าของเขาใช้อะไรใช้นะครับเนาะ แล้วคนบ้านคนพวกนี้นะครับมันก็เป็นสมบัติตกทอดนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็เลยเลี่ยมใช้มาสองปีวันนี้นะครับเนาะได้รู้แล้วได้แกะด้วยกันเนี่ยชมพร้อมกันนี่แหละนะไม่มีหมกเม็ดนะครับผมนะ นะครับ อ๋อ นี่ดูความเก่านะครับมันไม่มีนะนี่นะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ช่องนี้นะครับผมนะ ให้ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม